สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องนายเดอะเบคของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ ราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอีกแล้วนะนายเดอะเบคนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการทำ พี ร้อยนั่นเองนะครับนะซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะรู้มาแล้วนะนะแต่สำหรับผู้เล่นใหม่บางคนที่เล่นใหม่จริงๆเพิ่งที่จะมาเล่นเกมนี้เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า พี ร้อยเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงแล้ว พี ร้อยคืออะไรนั่นเองนะครับ พี ร้อยก็คือค่า Leonard Point ของตัวละคร Ranger เรานั่นเองนะนะซึ่งไอ้ค่า Leonard Point เนี่ยผมอธิบายเนี่ยบางที คลิปเนี่ยอาจจะขออภัยที่ อาจจะอธิบายได้ไม่ชัวร์ทุกคนนะครับนะแต่ก็พยายามจะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆที่สุดนั่นเองนะครับนะก็คือ Leonard Point เนี่ยจะเป็นแต้มที่เวลาเราไปเล่นด่านแต่ละด่านเนี่ยถ้าเรายิ่งมี Leonard Point หรือว่าแต้ม P ตรงนี้เนี่ยไอ้กบเขียวๆ P ด้านบนตรงนี้เนี่ยมีเยอะเท่าไหร่นะครับการ drop โอกาสหรือว่าการ drop ของมากขึ้นเนี่ยจะแบบเขาเรียกว่าไงการ drop ของแบบเบิ้ลคูณสองเนี่ยมันจะได้เยอะขึ้นนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ อ่าไปที่ stage พิเศษคือผมลืมแล้วว่าวันนี้ผมเล่น stage เออแม่งเล่นจนจะหมดแล้วนี่หว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวผมมาด่านที่สามนี้แล้วกันนะครับนะโอเคอันนี้จะเป็นทีม พี ร้อยของผมนะครับนะก็คือ พี ร้อยเนี่ยก็คือการเอาตัวละครที่เหมือนกันหรือว่าเอาตัวกบเนี่ยมายัดใส่ให้หนึ่งถึงหนึ่งร้อยตัวนั่นเองนะครับนะก็คือแต้ม P ตรงนี้แหละนะครับนะเพราะถ้าอันเนี้ยอันเนี้ยตรงเนี้ยแต้ม P ร้อยของผมเนี่ยมีห้าร้อยใช่ไหมก็คือการ drop ของแบบเบิ้ลเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับนะซึ่งถ้าเรามีทีม พี ร้อยทั้งสองทีมเนี่ยการเบิ้ลของไอเทมที่เราจะได้เนี่ยหรือว่าการแบบ drop ของมากขึ้นเนี่ยจะได้เป็นสองครั้งนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวผมกดเล่นให้ดูนะ อาจจะอธิบายแบบว่าไม่เคลียร์สำหรับบางคนนะแต่ผมจะพยายามอธิบายให้แบบว่าเข้าใจง่ายๆที่สุดนั่นเองนะนะก็คือ อ่าโอเคเดี๋ยวผมตรงนี้ขอเล่นไปก่อนแล้วกันนะ เป็นทีมน้ำด้วยแล้วผมเอาไฟมาเออเจริญเถอะแต่ว่ามันเป็นแบบโอเคมันเป็นด่านง่ายๆนะครับนะโอเค อันนี้ก็ผมมีทีม พี ร้อยที่เป็น พี ร้อยแบบว่าแบบห้าร้อย P ไอแต้ม พี ร้อยหนึ่งถึงห้าร้อยแล้วหนึ่งหนึ่งทีมนะครับก็คือทีม B ใช่ไหมผมเนี่ยจะมีโอกาสกดของอ่ากดของรอบแรกโบนัสเคลียร์อ่ะอ๋ออันนี้โบนัสเคลียร์ครั้งแรกนะครับนะอ่ะ มันก็จะมีเอ้า อ๋อ <laughs> เมื่อกี้มันติดโบนัสเคลียร์รอบแรกเออเดี๋ยวผมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาครับมาตอนนี้ก็ได้เวลาสุ่มของรางวัลจากด่านที่เราเล่นได้ใช่ไหมอ่ะอันนี้ปุ๊บจะเป็นเคลียร์โบนัสรอบแรกครับ อ่าปุ๊บเสร็จปุ๊บผมกดอีกรอบเป้งอ่ามันจะเด้งมาเป็นโบนัสเรียวนาดอย่างนี้อันนี้คือประโยชน์หรือว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการมีแต้ม พี ร้อยนั่นเองนะหรือว่าแต้มแบบ point เรียวนาดเยอะๆนะครับนะอันนี้คือที่ผมได้สองอันเพราะว่าทั้งทีม A ทีม B ของผมเนี่ยมันมีโบนัสเรียวนาด point เยอะนั่นเองนะครับนะมันก็จะเลยเลยจะได้ทั้งถึงสองครั้งเลยนั่นเองนะเป็นโบนัสนะครับที่เราจะได้จากการเล่นเสร็จในแต่ละด่านนะครับนะโอเค ซึ่ง ผมก็จะมาอธิบายว่าการทำ พี ร้อยเนี่ยมันทำยังไงถึงจะให้มีแบบประสิทธิภาพมากที่สุดแบบพวกตัวละคร collabo อะไรต่างๆเนี่ยที่เขาแจกกันเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ พวกตัวอ่าอย่างเงี้ยไอ คาซึระโคทาโร่ในช่วงอินเวนต์ของ กินทามะเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวแจกฟรีที่เราจะได้เยอะมากๆเมื่อเราเล่นด่าน stage พิเศษของ collabo รอบนี้นะครับนะซึ่งการทำ พี ร้อยเนี่ยก็คือการเอาตัวละครที่เหมือนกันมายัดให้ครบหนึ่งร้อยตัวใช่ไหมแต่ผมเนี่ยจะมีอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เจ้าตัว พี ร้อยที่เราทำไว้เนี่ยสามารถเอามาเล่นได้แล้วมันก็จะเป็นระดับ max ด้วยนั่นเองนะครับนะก็คือขั้นที่หนึ่งครับเราก็หาตัวที่มันเหมือนกันมาห้าตัวนะครับนะกดอ่าสมมติผมหาตัวที่มันเหมือนกันผมมาหาคาซึระเนาะอ่ะคาซึระปุ๊บกดเพิ่มระดับครับแล้วก็กดไปที่ Ranger ประเภทเดียวกันตรงนี้ครับปึ๊บมันจะมีพวกกบแดงกบอะไรก็ช่างแล้วแต่ครับอย่าไปใช้กบครับมันเปลืองครับเอากบพวกนี้เนี่ยไปยัดให้ตัวที่เวลาเราเปิดได้ตัวเก่งแล้วเราค่อยเอาตัวกบพวกนี้ไปอัพให้มันเป็นเวลแบบหนึ่งร้อยสี่สิบ max นั่นเองนะครับนะการที่จะไปถึงเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ max ได้มีสองเงื่อนไขนะครับนะสำหรับแปดดาวใช่ไหมก็จะมีการยัดกบแดงนะครับนะที่จะเพิ่มค่า max level นะอ่าหรือว่าการยัดตัวแบบเหมือนกันที่จะเพิ่มค่าเลเวลได้เหมือนกันนั่นเองนะครับนะแบบค่า max แบบค่าเพดานเลเวลสูงสุดอ่ะตรงนี้ผมยัดไปหนึ่ง สองใช่ไหมสาม สี่ การยัดที่สูงที่สุดของเวลอ่าของร่างแปดดาวธรรมดาเนี่ยมันจะอยู่ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับนะแล้วก็จะมี point เลียวนาเนี่ยอยู่ห้า point นั่นเองนะครับนะผมอัพให้แนะนำว่าให้อัพแค่นี้ไม่ต้องอัพถึงขั้นแบบหกอะไรอย่างนี้เอาครับอัพแค่สี่ร่างแบบกดหนึ่งร่างใช่ไหมอัพสี่ร่างรวมกันจะกลายเป็นห้าร่างรวมกันจะได้เป็น เวลอ่าแปดดาวเวล max หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งตัวพอดีนะครับนะโอเคเรากดอัพไปเลยจะเป็นหนึ่งตัวเท่ากับ พี ห้า นะครับนะหรือว่า ห้า พี หรือว่าห้า Leonard point นั่นเองนะครับนะโอเคพอเราอัพจนถึงเวล max หนึ่งร้อยสี่สิบท่านผู้ชมท่านผู้ชมสังเกตดูตรงอัปเกรดขั้นสูงสุดตรงนี้นะครับนะก็คือการอัพเป็นร่าง ultra นั่นเองนะครับนะซึ่งเราจะทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับนะจนเรามีร่าง ultra ครบยี่สิบตัวนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเรามีร่าง ultra ครบยี่สิบตัวถ้าใครแบบว่าใช้สูตรคณิตศาสตร์ในการคำนวณหน่อยเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยตัว ultra ร่างหนึ่งเนี่ยจะตกอ่ะเดี๋ยวผมกดอัพให้ดูเลยกันนะตอนนี้ของผมครบพอดีนะผมกดอัพไปเลย เราได้ร่าง ultra มาหนึ่งร่างครับอ่ะเดี๋ยวผมไปอธิบายก่อนนะ ร่าง ultra ร่างนี้เนี่ยจะเป็นร่างที่เราได้จากการรวมพวกตัวคาซึระแปดดาวธรรมดาเนี่ยทั้งห้าตัวมารวมกันตัวตรง P ตรงเลขตรงนี้จะกลายเป็นเลขห้าใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ให้ทำแบบนี้วนไปนะหมายความว่ายังไงหมายความว่าเราก็เอาคาซึระเนี่ยมาอัพเราเอาอัพคาซึระตรงนี้เนี่ยแล้วก็อัพพัฒนาขึ้นเป็นร่าง ultra เนี่ยให้ครบยี่สิบตัวนะครับนะย้ำนะครับว่ายี่สิบพอครบยี่สิบตัวแล้วนะครับนะแต่ละตัวเนี่ยจะมี P หรือว่า point Leonard อยู่ห้า point นั่นเองนะครับนะซึ่งผมเนี่ยจะใช้แบบสูตรคณิตศาสตร์สักเล็กสักน้อยนะครับนะคือแต่ละตัวเนี่ยจะตกอยู่ที่ ห้า P นะครับนะหรือว่าถ้าเราเอายี่สิบตัวมารวมกันเนี่ยห้าคูณสองเป็นสิบแล้วบวกศูนย์ต่อไปด้านหลังใช่ไหมก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อย การที่เรามีร่าง ultra ที่มีค่า Leonard point อยู่ห้า ห้าแต้มเนี่ยมารวมกันยี่สิบตัวเนี่ยจะให้ จะทำให้เจ้าตัวนั้นเนี่ยกลายเป็นตัว P ร้อยพอดี ซึ่งถามว่าทำไมต้องทำให้มันเป็นร่างฟ้าถึง ยี่สิบ ตัวด้วยอะไรขนาดนั้นนะครับนะก็คือการที่เราทำให้มันเป็นร่างฟ้าอัพจนถึง ยี่สิบ ตัวเนี่ยจะทำให้เพดานเลเวลของเจ้าตัวระดับ Ultra เนี่ยถึงเลเวลสองร้อยสี่สิบนะนะก็คือระดับสูงสุดของระดับ Ultra นะครับนะซึ่งมันจะสามารถเอามาใช้ประโยชน์ในการเล่นแบบด่านเคลียร์ด่านพิเศษ stage พิเศษอะไรเงี้ยเออเวลาเราทำอย่างนั้นเนี่ยเวลาเอาไปเล่นในด่านพวกนั้นเนี่ยเราก็จะได้พวกของรางวัลเยอะขึ้นด้วยแถมตัวเราก็เก่งด้วยนั่นเองนะครับนะแต่ถ้าใครมีตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะอัปเกรดขั้นสูงสุดใช่ไหมอ่ะสมมติว่าเราทำแล้วเสร็จแล้วหนึ่งตัวเป็น พี ห้า แล้วหนึ่งตัวนะครับนะเรามากดอัปเกรดปุ๊บ เสร็จปุ๊บเนี่ย เรามีของไม่พอครับแถมเราเนี่ยเป็นรหัสที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆผมแนะนำครับให้ทำเป็นแบบฉบับงบน้อยไปก่อนก็คือการทำเป็นร่าง Ultra ไว้หนึ่งตัวใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราก็เอาพวกตัวพวกนี้มายัดไปเลยครับยัดไปเลยไม่ต้องสนใจครับอ่าพอถึงเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ max ปุ๊บเราก็ยัดต่อได้ครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันสิ่งที่จะเพิ่มเนี่ยไม่ใช่เลเวลครับแต่เป็นค่า P นั่นเองนะครับนะก็คือแต้ม Leonard Point เนี่ยมันจะเพิ่มถ้าเอาตัวละครที่เหมือนกันมายัดใส่ตัวเดียวกันนั่นเองนะครับนะโอเค การที่เรามีของน้อยเนี่ยให้ทำแบบวิธีนี้ไปเรื่อยๆจน P ถึงหนึ่งร้อยนะครับนะก็คือเราต้องมีตัวละครเนี้ยหนึ่งร้อยตัวที่เอามาอัพรวมกันแต่ถ้าใครมีงบเยอะหน่อยแนะนำให้ทำวิธีที่ผมบอกไปก็คือการอัพให้แบบห้าตัวใช่ไหมพอแบบเอาห้าตัวมารวมกันได้เป็นร่าง max หนึ่งตัวแล้วเราค่อยอัพร่าง max เนี่ยให้เป็นร่าง Ultra นะครับนะแล้วค่อยเอาร่าง Ultra ที่เราทำมาทั้งหมดยี่สิบตัวเนี่ยเอามาอัพรวมกันนั่นเองนะครับนะจะทำให้ตัวนั้นเนี่ยเป็นระดับ max Ultra นั่นเองนะครับนะแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเออ Ultra max อ่ะเออนะครับนะประมาณนั้นนะครับแล้วพอ Ultra max เสร็จปุ๊บเราค่อยกดสลับร่างไปใช้ร่าง hyper หรือว่าใครอยากจะใช้ร่าง Ultra เพราะว่ามันปล่อยเร็วปล่อยตัวเร็วอะไรนี้ก็แล้วแต่นะครับนะประมาณนั้นสำหรับการทำ P ร้อยผมอธิบายให้แบบว่ารวดเร็วแล้วก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจหรือเปล่านะครับนะแต่คือผมอาจจะแบบพยายามอธิบายให้มันแบบฟังออกง่ายๆแล้วกันนะครับนะก็คือวิธีการทำเนี่ยจะพยายามไม่ให้มันดูแบบว่างงๆหรือว่าซับซ้อนอะไรอย่างนี้นะนะก็คือ เอาถ้าถ้าให้พูดใหม่เนี่ยก็คือถ้าให้พูดอีกรอบเนี่ยก็คือการเอาตัวละครที่เหมือนกันเนี่ยมาอัพห้าตัวอ่ะสมมติมีห้าตัวใช่ไหมเอามาอัพรวมกันเป็นเวลร้อยสี่สิบอ่ะเดี๋ยวผมอัพให้ดูอีกรอบนะเอาตัวเหมือนกันใช่ไหมเสร็จปุ๊บ Ranger ชิ้นเดียวกันเราอัพไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้ตรง P เลขด้านล่างใต้ใต้เลเวลตรงเนี้ยเป็นระดับอ่าเป็น พี ห้า ใช่ไหมเสร็จแล้วอัพครับ เราอัพนี้เสร็จปุ๊บเท่ากับว่าเราได้หนึ่งตัวแบบที่เป็น พี ห้า ใช่ไหมพอเราอัพนี้เสร็จปุ๊บเราก็อัพตัวไอ้ที่เป็นระดับ Super Master ตรงนี้เนี่ยหรือว่าเวลร้อยสี่สิบ max เนี่ยอัพเป็นร่าง Ultra นั่นเองนะแล้วก็เอาร่าง Ultra ที่เรามีอยู่เยอะๆเนี่ยเอามาค่อยมาอัพใส่รวมกันรวมกันรวมกันนะครับนะประมาณนั้นซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้แบบตัวละครเรามันเก่งขึ้นหรือว่าแบบเพดานเลเวลมันเยอะขึ้นนั่นเองนะครับนะประมาณนั้นนะครับสำหรับการทำ พี ร้อยมันจะมีสองแบบมันจะมีแบบว่างบน้อยกับแบบว่ามีแบบงบเยอะนะครับนะก็คือใครแบบของเยอะพอที่จะทำแบบร่าง Ultra ได้ยี่สิบร่างเนี่ยก็ทำมาเลยนะครับนะเพราะจะทำให้แบบตัวของเราเนี่ยมันเป็นระดับ max นะครับนะจะเวลาเราเอาไปใช้เนี่ยจะได้เก่งกว่าพวกตัวระดับที่เป็นเวลร้อยสี่สิบธรรมดาแต่มี พี ร้อยนั่นเองนะครับนะประมาณนั้นนะครับสำหรับการอธิบาย พี ร้อยใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะสามารถแบบว่าคอมเมนต์ถามเพิ่มเติมได้นะครับว่าตรงไหนเนี่ยมันไม่เข้าใจหรือว่าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนสามารถ คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับนะสำหรับการทำ P ร้อยนะครับนะแล้วก็บางคนที่สร้างมาแบบเป็นรหัสใหม่ๆอะไรเงี้ยเนี่ยอาจจะ เวลาไปเล่นเนี่ยเวลาไปเล่นด่านอันนี้อันนี้ตรงเนี้ยกินทามะนะครับ stage event กินทามะเนี่ยมันอาจจะได้แบบบางทีก็ได้คาซึระบ้างกดไม่ได้บ้างหรือว่าเล่นหนึ่งด่านอ่าสมมุติว่าเล่นด่านที่ห้าใช่ไหมเล่นครบห้าครั้งแล้วได้คาซึระมาแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยหรือว่าทั้งวันเนี่ยเล่นจนหมดแล้วเล่นจนหมดหมดโควต้าทั้งหกด่านแล้วเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยได้มาแค่ สองสาม ตัวอะไรเงี้ยก็ท่านผู้ชมก็สามารถเก็บสะสมไปเรื่อยๆหรือว่าใครเริ่มเล่นใหม่แล้วยังแบบว่ามีขนนกเยอะๆหรือว่าอะไรเงี้ยเนี่ยก็สามารถไปเล่นด่านวิ่งได้นะครับนะด่านวิ่งนี่ก็เวลาเรารีเวลาด่านวิ่งมันแบบว่าอีเวนต์มันเสร็จสิ้นเนี่ยมันก็จะให้พวกตัวคาซึระอะไรเงี้ยเนี่ยคือมาเยอะ สิบถึงสิบห้า ตัวอะไรอย่างงี้นะนะอย่างมากก็ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะไปจบอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะแต่ถ้ารหัสที่เพิ่งสร้างใหม่ๆเนี่ยอาจจะจบอยู่ที่ประมาณแบบ ประมาณอันดับ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น หรือว่าไม่ก็ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น อะไรเงี้ยอาจจะได้ประมาณ สิบ สิบเอ็ด ตัวนะครับนะก็ทำแบบ P ให้มันได้เยอะๆไปก่อนก็ได้นะนะแล้วพอเราแบบมีตัวที่มันมี P เยอะๆเนี่ยพวก collabo ที่มันมาจากหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสแบบ drop ของได้มากขึ้นเราก็จะทำ P ร้อยได้สะดวกขึ้นนั่นเองนะนะก็คือคุณประโยชน์ของ P ร้อยเนี่ยมันเอาไว้สำหรับการฟาร์มล้วนๆเลยนะครับนะเวลาเราเอาไป พี วี พี เนี่ยไม่มีแบบว่าได้แต้มเยอะขึ้นไม่มีนะครับนะสำหรับการฟาร์มล้วนๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับ P ร้อยนั่นเองนะครับนะก็เป็นสิ่งที่ผมอยากให้ ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยทำทุก ไอ ดี เลยนะครับนะเป็นทีม P ร้อยของตัวเองอะไรเงี้ยคือเวลาเราฟาร์มเนี่ยจะได้ของเยอะขึ้นนั่นเองนะครับนะโอเคครับเราอธิบาย P ร้อยกันไปแบบเสร็จสิ้นแล้วนะครับนะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจมากหรือน้อยเพียงใดนะครับนะแต่ถ้าสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับนะก่อนจะจากกันไปผมขอแวะมาเล่น พี วี พี สักนิดสักหน่อยนะครับนะคือการเล่น พี วี พี เนี่ยเป็นของคู่กันของรายเลยนะโอ้โหทำไมมันเจอแต่ เจลลี่นาฬิกาปู่ เกียร์มันตึงผมก็คงจะไม่ขอยุ่งนะครับนะขอกดรีหนีแล้วกันนะครับ คือรหัสหลักของผมเนี่ยไม่มีเกียร์โดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสักชิ้นเดียวนะครับนะโอ้โหโดนแน่นอนปืนคริสต์มาสบาวไก่ทอง ตึงไปพี่บ่าว ผมดูก่อนนะพวกไมกี้ม็อบไซโคอะไรเงี้ยก็เกียร์ปกตินะครับนะแต่ที่ตึงเลยคือบาวไก่ทองนะครับนะโอ้โห ตึงจริงๆโอเคมาเดี๋ยวผมขอลองหน่อยแล้วกันเอเคอร์ไหนมาครับ ขอลองสู้กันหน่อย ไม่รู้ว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่านะแต่ก็ขอให้ไหวครับไป ทีมที่ผมเล่นก็ทีมแรกจะเป็น combo แบบว่าหยุดเวลาชั่วคราวนะครับนะโอ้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 โหโอ้โหดันสู้ไม่ได้ดันสู้ไม่ได้เออลืมบอกไปว่าทีมอ่ารหัสหลักของผมเนี่ยได้ฮิจิกาตะมาแล้วนะฮะนะแต่คือฮิจิกาตะเนี่ยมันไม่ใช่ตัวคู่เทพของเออเขาเรียกว่าไงอะของ collabo รอบนี้นะครับนะโอเคกดน้ำแข็งแม่งเลยแล้วกันไหนเขาก็กดโล่ไปแล้ว โอเคมา มันไม่ใช่ตัวคู่เทพนะครับนะตัวคู่เทพรอบนี้ก็จะเป็นคุณกินกับอ่าน้องคังุระนะครับนะ ยิงอัดเข้าไปเลยโบ๊ะ ไม่ทันละไม่ทันละอุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องตั้งโล่ต้องตั้งโล่ ตัวเริ่มล้มเริ่มไม่ดีต้องตั้งโล่เข้าไปกดยิงสแปมเอาบาลล็อกลงไปครับบาเอ่อไอฮิจิคาตะเนี่ยมันติดแร่แบบเพิ่มแร่ก็จริงนะครับแต่มันเป็นเพิ่มแร่แค่สามร้อยนะครับนะซึ่งมันมันไม่ได้แบบว่าเพิ่มแร่แบบดิบเถื่อนเหมือนพวกคางุระหรือว่าคนกินอะไรประมาณนี้นะครับนะ แต่ก็อยากจะใช้ก็ได้นะครับนะผมก็ปั้นมาใช้อยู่เพราะว่าไม่ใช่อะไรเลยครับไม่ใช่ว่าตัวมันเก่งอะไรเวอร์วังนะครับนะแต่คือผมชอบนะครับนะแต่ว่าถ้าใครอยากให้รีวิวก็เดี๋ยวผมก็จะปั้นมันให้เป็นร่าง Hyper Max ก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยเอามารีวิวนะครับนะไม่รู้ว่า จะทันในเดือนนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเหลืออีกกบกบม่วงเออไม่ใช่สิไม่ใช่กบม่วงสิกบฟ้าอีกประมาณห้าตัวนะครับนะเออมาเหอะผมกดบ้านขนาดนี้แล้วให้ผมชนะสักทีเหอะยิงเซลลี่อัดเข้าไปอื้อ เขาหนามากเขาดุเดือดมากแต่คือไอ้สี่ตัวที่อยู่ทีม A ของผมเนี่ยมันจะมีเอเลนเอลิสแล้วก็ไมกี้แล้วก็อ่าซิวี่เนี่ย มันก็จะมีแบบว่า หยุดอ่าออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับนะซึ่งมันจะเป็น combo สี่ตัวที่ผมพยายามจะหาตัวที่ห้ามาแล้วนะครับนะแต่คือผมเปิดไม่ได้นะครับนะ <laughs> เออก็เศร้าใจนะครับนะ มาทีมต่อไป บาวล็อกโดนแน่นอนคือใน rank เอ่อทองอะไรอย่างนี้เนี่ยคือบาวล็อกโดนแน่นอนเนี่ยสยองกึ๋มนะครับนะโดนไปทีนี่คือพี่หดตดหายนะครับ โอ้ผมว่าผมไม่ไหวว่ะ <laughs> เกียร์มันตึงเกินนะครับนะ โอ้โหเฟรุน ซิลวี่มันชื่อฟิตในเรื่องแต่ผมติดเรียกซิลวี่ เอ่อแต่ละตัวเกียร์นี่ตึงจัดจัดบากี้ โอ้โหเคียวกะโดนแน่นอน อะไรวะเนี่ยทำไมมันตึง <laughs> นี่แรงทองหนึ่งจริงไหมเนี่ย คือถึงว่าเลยครับที่ท่านโถที่ผมบอกท่านผู้ชมว่า เราต้องเอ่อเก็บเพชรไว้สุ่มแบบเกียร์ดีๆนะครับนะไม่งั้นนี่เราจะลำบากเอาเนี่ยเนี่ยคือแบบบาวล็อกเนี้ยบอลชายหาดอย่างเงี้ยโอ้โหโดนแน่นอน คืออยากจะลองอยู่นะครับนะแต่ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าเนี่ยโดนแน่นอนสองตัวแค่นี้ก็ ทีนี้ก็เล่นยากสุดๆแล้วนะครับนะคือทีมผมเนี่ยมันมีตัวแบบตัวเก่งแค่ตัวเดียวคือเอเลนนะครับนะคือแบบมันคือเอเลนจริงๆเลยนะครับนะแบบ ตัวที่อ่าแต่ท่านผู้ชมไม่ไม่ไม่รู้ไม่เชื่ออาจจะไม่เชื่อแต่ท่านผู้ชมลองสังเกตนะว่าเอเลนมันแปลงร่างแล้วมันทำงานดีขนาดไหนนะครับนะโอเคแม่เห็นไหมมันข้ามไปด้านหลังเพื่อนละนะครับโอ้โหมันตัวบินมันมาแล้วว่ะคือเอเลนมันยืนค้ำดีนะครับนะแต่เกียร์ของผมที่ใส่ให้มันเนี่ยไม่ได้ใส่โดนแน่นอนให้เอเลนนะอุ๊ยโดนแล้วว่ะ โดนแช่โดนแช่โดนแช่ซัดต่อเข้าไปคืน ฮิจิกาตะฮิจิกาตะที่ผมลองเล่นมาเนี่ยเกียร์ผมไม่ได้ใส่ให้มันเก่งอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ตามท้องเรื่องครับคือฟิตเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่เกียร์เทพให้มันนะแต่ว่ามันก็ยังยืนได้ดีกว่าฮิจิคาตะนะครับนะก็ยังก็ก็แหงเลยครับฟิตมันตัวคู่เทพกับลูเดีย ถ้าจบบ้านแล้วเหรอโอ้โอเคไม่เป็นไร <laughs> มันจบแบบ ผมยังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันจบอะไรนะครับนะ มาเราไปต่ออีกอีกสามรอบ มาอันนี้โอ้โหเกียร์บอลชายหาด ผมหนาวชี่เลยอ่ะกบไอตัวกบนี่คือผมไม่ได้ปั้นหมากรุกจน max ด้วยแล้วก็ไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะครับหมากรุกผมก็จะก้องแก๊งหน่อยนะ แล้วก็ผมเป็นประเภทที่ เกียร์โดนแน่นอนคือตอนนี้รหัสหลักของผมเนี่ยหวาอย่างเดียวผวาคือผวาเกียร์โดนแน่นอนนะครับโอ้โหปืนปืนแสงปืนพกของคิซากิ ไปครับหนีครับ <laughs> หนีสิครับรออะไรไมกี้ <coughs> เสียงเริ่มแหบแล้ววะ ไมกี้ฟิต ทำไมแต่ละตัวเขาตึงจังเลยอะ บาวล็อกผมว่าอันทีมนี้ผมน่าจะสู้ไม่ได้โอ้โหลูเดียใส่ขวาน ไปหนีครับท่านผู้ชม <laughs> หนีครับสู้ไม่ได้คือรหัสหลักผมเนี่ยพยายามตอนแรกเนี่ยมีเพชรเยอะนะครับนะแต่ไปเปิดคุณกินหมดแล้วก็ไม่ได้นะครับนะเกลือเกลือกินนะครับเกลือกินแน่นะครับก็เลยแห้งไปเลยนะครับนะ โอ้โหไมกี้นี่ เกียร์แบบโคตรแน่นบากีก็แน่น เซรีนาฬิกาปลูกมาแต่เก่งแบบคือผม เกียร์อย่างอื่นเนี่ยผมไม่กลัวเลยนะผมกลัวแบบแค่โดนร้อยโดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อะ มา ให้เรนมันแบกครับ มาเลยเอเลนก็ยังทำงานได้ดีอยู่อย่าหมิ่นเอเลนผมไปไปครับโดดโดดไปเลยลูกเออ skill ใครมาเมื่อกี้ทำไมมันล้มระเนระนาดเลยไม่เป็นไรครับเออโดดเข้าไปอุ้ยมันแช่มาเราก็ เอ่อเอามาตาสวนเลย เอเลนโดดย่ำเข้าไปลูกย่ำกระหม่อมเข้าไปเออนั่นแหละ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยถ้าเปิดเกียร์มีตู้คริสต์มาสเข้ามาก็จะเปิดเกียร์แล้วก็หาเกียร์ใส่ให้เอเลนนะครับนะหรือไม่ก็หาแบบให้ตัวอื่นมันช่วยแบกนะครับตอนนี้นี่คือรหัสที่ไอตัวรหัสหลักที่ผมแบบพยายามจะปั้นขึ้นมาแบกก็เป็นพวกไมกี้กับฟิตอ่าแล้วก็ซิวี่เออผมติดไม่ไม่ค่อยอยากเรียกฟิตอะไรไม่ถนัดปากเออแช่ยัดไปเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเขาจะกดสวนไหมแต่บอทเขาไม่น่ากดมั้งบอทแรงนี้ไม่น่าตึงขนาดนั้นหรอกมั้งเออแต่ก็แต่ก็ไม่แน่ครับมันแล้วแต่เวลาด้วย <laughs> คือถ้าแบบช่วงเวลาไหนนี่ ใกล้จะ re-rank หรือว่าอะไรเงี้ยนี่คือบอทแม่งแบบตึงมากนะครับนะ ตับทีมกันแบบโหดหินมาก เอเลนว่ะเอียคล้ายๆผมเลย แบบใส่กระดิ่งรองเท้าแล้วก็ กงจักรเลโอนาร์ด ดาวินชีเอ้าทำไม ทำไมโอลิเวอร์ไม่ใส่ของผมว่าเขาน่าจะเปลี่ยนของแล้วลืมใส่คืน โอ้ตึงอยู่แต่น่าจะลองครับไม่ได้แบบว่า มีเกียร์โดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แบบขนาดนั้นนะไม่รู้อะผมยังไม่เห็นสักอันเลยว่าผมตาฝาดไม่รู้ไปครับไปเลย อุ้ยฮิจิคาตะผมโดน stun เลยตั้งแต่รอบแบบรอบแรกที่ลงอะ ไอฮิจิคาตะลูกยังไง โชว์สิเอเลนฝั่งนู้นเข้ามาแล้วนัตสึขยี้หน้ามัน นัตสึผมเอานัตสึมาเพราะการนี้เลยนะ <laughs> เอามาตีกับเอเลนนะครับถึงแม้ว่าจะตีไม่ค่อยตายเท่าไหร่ก็เถอะไปดิกดโล่แบบอมตะไปแล้วงี้ก็โดนผม บาล็อกยัดไปต่อบาล็อกยัดไปต่อกดหน้าบ้านขนาดนี้ให้ผมเธอ ยิงอัดเข้าไปหนึ่งที มา กดอัดหน้าบ้านครับอัดหน้าบ้านเอมิเลียก็โดนไปเถอะเอมิเลียก็โดนเอเลนผมย่ำเข้าไป นะครับผมว่า combo อุ๊ยอย่า อย่าหวังว่าจะกดน้ำแข็งแล้วผมจะตายทั้งทีมอย่าหวังฮะ เออ combo หยุดหยุดออกปฏิบัติการชั่วคราวนี้ผมน่าจะติดดีนะฝั่งนู้นนี่คือไม่ได้เล่นนะครับ เราจะได้แต้มเท่าไหร่เนาะ ได้แต้มสี่สิบสองนะครับได้ถ้วยสี่สิบสอง อ่าแต้มสูงสุดโอ้โหพันเก้าเลยเหรอแล้วผมจะไปอุ้ยห้าตัวไอ้พวกห้าตัวอย่างนี้เนี่ยเกียร์เกียร์แบบเกียร์โหดนะครับต้องระวังอุ้ยคางงูแล้ว มาได้เวลาซัดเลยผมอยากจะลองวัดเชิงอยู่แล้วคางงูลงคางงูแล้ว ไปเลยฮะ เอาเลนออกไป แล้วก็ฮิจิคาตะ ไปเลยมายองเนสแมน เอเลนกระโดดสวยโโดนพัดมาแต่เนิ่นๆเลยว่ะ โดนพัดมาแต่เนิ่นๆ ผมไม่รู้ว่า rank แบบตำนานเขายังใช้เอเลนกันอยู่ไหมนะ ยัดเลยแล้วกันนะครับ เอาเฮ้ยเขาไม่ยอมว่ะ ผมก็ไม่ยอมคือกันหรอกว่าผมยัดอยู่หน้าบ้านขนาดเนี้ย เออ เอาเอเลนลงไปครับ ไม่รู้ว่า rank แบบตำนงตำนานเขาใช้เอเลนกันหรือเปล่า เดี๋ยวจบเกมนี้ผมจะไปส่องดูนะว่าเขาใช้เอเลนกันหรือเปล่า แต่ผมว่าเขาไม่น่าจะใช้เอเลนกันแล้วนะ เพราะว่ามันก็แบบว่าโดนเขาเรียกว่าไงโดนกลบมานานแล้วนะครับนะคือมีตัวอื่นที่เก่งกว่านะครับนะ ประมาณนั้น เพราะว่าในช่วงนี้เวลาเนี้ยเวลาผมกดไปเจอทีมไหนเนี่ย ผมก็นานๆทีจะเจอเอเลนนะ ไม่รู้ว่า เขาไม่ใช้กันหรือว่า เขาไม่มีอะไรกันนะครับนะ อืม มันก็จะมีอยู่สองประเภทนะครับ ไม่มีกับไม่ใช้นะครับ <laughs> แต่ผมเนี่ยใช้อยู่แล้วนะครับนะยังไงก็น่าจะใช้เอเลนยาวๆนะครับนะ เพราะว่าตัวแม่งเก่งนะ ปั้นแบบเป็นเก้าดาว max ตัวแรกของ ไอ ดี เลยนะครับนะ มาได้ สี่สิบเอ็ด ถ้วยครับ เราไปดูตำนานอ่ะไปดู master ดีกว่า มันก็จะได้พอใช้อ้างอิงหน่อย master หนึ่ง อ่ะเขาเขาใช้คุณกินนะ ไม่แต่เขาไม่ได้ใช้เอเลนอ่ะเดี๋ยวไปดูทีม อันนี้ทีมป้องกันเขาเนาะ ทีมตีเขาล่ะ ทีมอะไรวะทีมหนึ่ง <laughs> ทีม โอ้โหนี่มันครบเอ่อกินทามะ เพราะว่าผมว่าผมว่าเขาน่าจะชอบมากๆ <laughs> อุ้ยฮิจิคาตะเป็นร่าง hyper แต่ไม่ได้ปั้น แต่ไม่เป็นไรผมเองนี่แหละที่จะปั้นเอามีร่างมีเอเลนโอเอเลน P ร้อยโอเคครับอุ้ยทีม P ร้อยน่าจะหมดหลายหลายตังค์อยู่นะครับนะ <laughs> เอาตัวละครแบบเอ่อ collabo มาทำ P ร้อยเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องนายดับเบิลของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ ราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ